ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเพื่อนบ้านที่ตัวใหญ่เบิ่มที่สุดในซอย เดินดุ่มๆมาบอกว่า เฮ้ย บ้านสวยดีนี่ ขอซื้อต่อแล้วกัน แต่พอเราปฏิเสธไป เขากลับสวนมาว่า ไม่ขายเหรอ งั้นเดี๋ยวเจอดี นี่แหละครับ คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างชาติมหาอำนาจกับพันธมิตรของตัวเอง สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโจโฉสมองแสบและทีมงานกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องนี้แบบไม่มีอ้อมค้อม วิกฤตการณ์กรีนแลนด์ที่กำลังสั่นสะเทือนระเบียบโลกมันเป็นยังไงกันแน่ มาดูกันครับ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลย เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟบ้าๆนะครับ แต่ความจริงคือไอเดียที่อเมริกาอยากจะได้กรีนแลนด์เนี่ย มันมีมานานมากแล้ว เพียงแต่ว่าครั้งนี้มันต่างออกไปแบบคนละเรื่องเลย นี่ไงครับ เปิดมาตอนแรก DonaldTrump ก็พูดแบบนี้เลย พยายามจะทำให้เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นแค่การซื้อขายที่ดินธรรมดาธรรมดา เหมือนดีลอสังหาริมทรัพย์ไซส์ยักษ์ที่เขาถนัดนั่นแหละครับ คือทำให้การจะซื้อประเทศทั้งประเทศเนี่ย ฟังดูเป็นเรื่องธุรกิจปกติไปซะงั้น แต่ทั้งฝั่งเดนมาร์กที่เป็นผู้ปกครองกรีนแลนด์อยู่นะครับ สวนกลับทันควันแบบไม่ไว้หน้าเลยคำตอบสั้นๆ ง่าย ๆ แต่โคตรเจ็บ ไร้สาระ จบเลยครับ แค่นี้ก็ชัดเจนแล้วว่าจุดยืนของทั้งสองฝ่ายนี่อยู่กันคนละโลก และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่บานปลาย คือที่มันน่าสนใจมากๆนะครับ ความอยากได้กรีนแลนด์ของอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ ดูไทม์ไลน์สิครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหกเจ็ด นู่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ก็เคยพยายามมาแล้วด้วยการเสนอซื้อ แต่ครั้งล่าสุดนี่แหละครับที่มันต่างออกไป มันไม่ใช่แค่ข้อเสนอ แต่มันคือการยกระดับไปสู่การขู่บังคับ ซึ่งนี่แหละที่มันเปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง คำถามต่อมาเลยคือทำไม ทำไมเกาะที่ดูเหมือนจะมีแต่น้ำแข็งเวิ้งว้างเนี่ยถึงกลายเป็นของล้ำค่าที่มหาอำนาจยอมหักกันขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกดูเหตุผลที่แท้จริงกันครับ คือเหตุผลที่เขาป่าวประกาศให้โลกรู้เนี่ยก็คือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติกับทำเลอสังหา ซึ่งมันก็มีส่วนถูกนะ แต่เหตุผลที่แสบจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างใต้น้ำแข็งนั่นน่ะ มันคือเรื่องของอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ geopolitical power ล้วนๆเลยครับ ก็แน่นอนครับ ใต้แผ่นน้ำแข็งของกรีนแลนด์มันคือขุมทรัพย์ดีๆนี่เอง ทั้งแร่ rare earth ที่ใช้ในอุตสาหกรรมไฮเทค ยูเรเนียม น้ำมันและก๊าซอีกมหาศาล แถมภาวะโลกร้อนยังกำลังจะเปิดเส้นทางเดินเรือใหม่ในอาร์กติกอีก แต่นี่มันเป็นแค่เหตุผลทางเศรษฐกิจครับ ยังไม่ใช่จุดที่สำคัญที่สุด และนี่แหละครับคือเหตุผลที่เปี้ยที่สุด จี ไอ ยู เค Gap มันคือชื่อเรียกช่องแคบทางยุทธศาสตร์ที่เชื่อมระหว่างกรีนแลนด์ ไอซ์แลนด์ และสหราชอาณาจักร ใครคุมตรงนี้ได้ก็เหมือนคุมประตูเข้าออกมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือได้ทั้งหมดเลยครับ สามารถปิดตายกองเรือของคู่แข่งอย่างรัสเซียหรือจีน ไม่ให้ออกมาป่วนในมหาสมุทรได้ พอเห็นภาพนี้ปุ๊บก็น่าจะคลิกกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมทำเลของกรีนแลนด์มันถึงสำคัญต่อความมั่นคงของอเมริกาขนาดนี้ ทีนี้พอข้อเสนอดีๆ ถูกปฏิเสธ สิ่งที่ตามมามันไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่การเปลี่ยนวิธีเล่น จากการเจรจาธุรกิจมันกลายเป็นการทำสงครามในรูปแบบใหม่ ที่เราเรียกว่า Hybrid Warfare Hybrid Warfare เนี่ยมันคือการทำสงครามโดยไม่ใช้ทหารครับ แต่ใช้ทุกเครื่องมือที่มี ทั้งการบีบคั้นทางเศรษฐกิจ การปล่อยข่าวลวง การโจมตีทางไซเบอร์ เพื่อบ่อนทำลายเป้าหมายจากภายใน แต่ที่มันแซบสุดๆ ก็คือ ครั้งนี้มันดันเกิดขึ้นระหว่างพันธมิตรในนาโต้ด้วยกันเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็รับมือได้ยากมาก แล้วดูสิ่งที่ทรัมป์ทำสิครับ เขาขู่ว่าจะขึ้นภาษี สิบเปอร์เซ็นต์กับสินค้าจาก แปด ประเทศในยุโรป ไม่ใช่แค่เดนมาร์กนะ แต่รวมเพื่อนบ้านเข้าไปด้วย เพื่อบีบให้เดนมาร์กยอมขายกรีนแลนด์ คือแม่ง นี่มันใช่สิ่งที่พันธมิตรที่ควรจะปกป้องกันและกันเขาทำกันเหรอครับ มันคือการเอาปืนจี้หัวเพื่อนเพื่อให้ยอมขายบ้านตัวเองชัด ยังครับ ยังไม่พอ ทำเนียบขาวยังทวีตภาพมีมประหลาดๆเนี่ยออกมาอีก พร้อมกับคำถามว่าจะไปทางไหนดีล่ะ ชาวกรีนแลนด์ ในภาพก็สื่อว่ามีทางเลือกแค่ระหว่างอเมริกา กับรัสเซียและจีนที่ดูน่ากลัว ซึ่งนักวิเคราะห์ชี้ว่ามันเป็นวาทกรรมที่ลอกเลียนมาจากกลุ่มขวาจัดเลยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากสำหรับช่องทางสื่อสารอย่างเป็นทางการของรัฐบาล แน่นอนครับว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้โลกต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับอยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวแบบนี้ มันสะท้อนอะไรมาถึงประเทศไทยเราบ้าง สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือความโกรธของประชาชนครับ สโลแกนนี้ Make America Go Away กลายเป็นเหมือนคำตอบที่ชาวเดนมาร์กและชาวกรีนแลนด์ตะโกนกลับไป มันคือการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า พวกเขาไม่ต้องการการบีบบังคับแบบนี้เว้ย ไม่ใช่แค่ประชาชนนะครับ ในระดับรัฐบาลก็เหมือนกัน ทั้งนาโตและ อี ยู ออกมาประณาม พันธมิตรในยุโรปต่างก็ยืนข้างเดนมาร์ก ขนาดในอเมริกาเอง สสทั้งสองพรรคก็ยังไม่เห็นด้วยเลย อดีตผู้บัญชาการนาโตถึงกับบอกว่า นี่มันพฤติกรรมอันธพาลชัดๆ การกระทำครั้งนี้ทำให้อเมริกาโดดเดี่ยวจากพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของตัวเองเลยครับ และนี่คือจุดสำคัญที่สุดสำหรับพวกเราครับ ในโลกที่มหาอำนาจสามารถข่มขู่พันธมิตรของตัวเองได้โดยไม่สนกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศ แล้วระเบียบโลกที่ประเทศอย่างไทยเราเคยพึ่งพาอาศัย ทั้งในด้านการค้าและความมั่นคง มันจะยังเหลือความน่าเชื่อถืออะไรอีก ถ้ากฎหมายป่ามันกลับมาแทนที่กฎหมายระหว่างประเทศ ประเทศเล็กๆอย่างเราจะอยู่กันยังไง แล้วชาวสมองแสบล่ะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ การกระทำของอเมริกามันคือความจำเป็นด้านความมั่นคง หรือมันคือการใช้อันธพาลกันแน่ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามทีมงานสมองแสบ ผมโจโฉและทีมงานสมองแสบขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ